นะครับนกอินทรี
วันนี้รายการ
ของนาซี
เผ่าทองพาไปดูพิพิธภัณฑ์ของสตาลิน
ก็ถูก ทุบทำลาย นะครับลงมานะครับถูกทุบทำลายลงมาทั้งหมดนะครับอันนี้
ถ้าจีนมีเหมา
ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ
รัสเซียก็มีสตาลิน
ตรงกลางนะครับทำเป็นรูปกลมเป็นโดมแล้วก็มีรูปหมอนแล้วก็มีประติมากรรมสำริดนะครับรูปศีรษะแล้วก็รูปใบหน้าของเขาที่ถอดพิมพ์ณเวลาที่เขาสิ้นลมหายใจเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครับผมอันนี้เราเรียกว่าเดธมาสหรือหน้ากากแห่งความตายภาพนี้ก็คือหน้าของท่านสตาลินที่เพิ่งสิ้นใจนะครับเพียงไม่กี่นาทีเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่จัดแสดงนะครับข้าวของต่างๆที่เขามอบประเทศต่างๆมอบให้กับสตาลินนะครับของทุกอย่างเขาไม่ได้เก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวของทุกอย่างที่ได้รับขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ของโซเวียตเนี่ยนะครับเขานำมา
สุดยอด
รวมเอาไว้เป็นของแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาถึงแก่กรรมแล้วจึงมีของที่เป็นของที่ระลึกจากประเทศต่างๆเนี่ยนะครับมอบให้เขาแล้วก็นำมาจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์ได้มากขนาดนี้เลยครับ
ชีวิตชีวิตหนึ่งที่
โอ้
อุทิศให้กับชาติ
ห้องนี้นะครับเป็นห้องจัดแสดง รูปแบบห้องทำงานของท่านนะครับข้าวของเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ท่านสตาลินเคยใช้นะครับแล้วเขาก็อธิบายว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นคนที่ธรรมดาเกิดมาก็เป็นสามัญชนคนธรรมดา
อันนี้ขอบคุณช่อง สามสิบหก
เพราะฉะนั้นนะครับเก้าอี้ของท่าน
พิพิธภัณฑ์สตาลิน
ก็เป็นเก้าอี้ธรรมดาบุหนังธรรมดาเก้าอี้แบบนี้เนี่ย
ทำให้เราได้เห็น
สำหรับคนไทยปัจจุบันอาจจะดูหรูหราแต่สำหรับสมัยโบราณเนี่ยนะครับเป็นเก้าอี้ธรรมดาคอมมอนมากๆเลยสตาลินเนี่ยนะครับความเป็นคนธรรมดาแล้วก็สมถะเนี่ย
โดยไม่ต้องเดินทาง
ท่านไม่เอาของขวัญใดๆทั้งสิ้นที่มีคนมอบให้ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในประเทศมาเป็นของส่วนตัวของทุกชิ้นที่ได้รับมอบขณะดำรงตำแหน่งท่านบอกว่านี่คือของของแผ่นดินด้วยเหตุนี้นะครับ
มหาบุรุษ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงมีข้าวของต่างๆนะครับ
รัสเซีย
ครบถ้วนทุกชิ้นทุกประการตามหมายกำหนดการหรือตามจดหมายเหตุที่มีการมอบของครับ
โอ้โห รายการเปิดตำนานกับเผ่าทอง
หลังจากที่เราได้ชมพิพิธภัณฑ์ชีวประวัตินะครับของสตาลินเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านเกิดที่แท้จริงของเขาบ้านหลังนี้นะครับร่วมสมัยกับรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ
อืมยุคนั้นเลยเนาะ
บริเวณด้านข้างของ บ้านเกิดของเขาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ลักษณะการก่อสร้างเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับเอ่อเขามีระบบการถ่ายน้ำหนัก อิฐของผนังนะครับแทนที่จะก่ออิฐนะครับเรียงซ้อนกันขึ้นไปจนถึงยอดเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้อิฐตอนล่างเนี่ยรับน้ำหนักมากเกินไปแล้วก็ทลายลงได้วิธีการถ่ายน้ำหนักแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นวิธีการถ่ายน้ำหนักตามรูปแบบบ้านของจอร์เจีย สมัยโบราณเมื่อ สองร้อย สามร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับดีจังเลยนะครับการที่รัฐบาลเขาอนุรักษ์แบบนี้ทำให้เราได้เห็นนะครับรูปแบบแล้วก็เทคนิคการก่อสร้างเทคนิคการทำอิฐทำอะไรต่างๆ
จอร์เจียน่าจะเคยเป็นประเทศหนึ่งในอาณาจักรของรัสเซีย เขาเรียกว่าสหภาพโซเวียต
ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมขบวนรถไฟโบกี้พิเศษ ของสตาลินนะครับขบวนรถไฟโบกี้นี้เนี่ยนะครับเอ่อเป็นโบกี้เดียวเท่านั้นนะครับเพียงแค่หนึ่งโบกี้แต่ภายในเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นห้องต่างๆนะครับไปเลยครับเราขึ้นไปดูด้วยกัน
มีภาษาจีนด้วย หรือไม่ใช่ โอ้เหล็กแท้ๆเลย
พอขึ้นมาบนโบกี้รถไฟนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะเจอนะครับตรงนี้เป็นผนังนะครับมีที่แขวนเสื้อโค้ทแขวนหมวกนะครับทุกคนก็จะต้องถอดเสื้อโค้ทหนาๆออกบางทีวิ่งผ่านนะครับหิมะหิมะก็แขวนเอาไว้ที่นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องแพนทรีหรือห้องครัวนะครับสำหรับทำกับข้าวนะครับจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินแคบๆนะครับมีเครื่องวัดนะครับตรงนี้แรงดันนะครับเพราะว่านี่เป็นรถไอน้ำนะครับมีเครื่องวัดแรงดันของรถต่างๆนะครับห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับเป็นห้องเครื่องมีอุปกรณ์ต่างๆ control ควบคุมกระแสไฟฟ้าอะไรทั้งหมดจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับมาถึงเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องนอนนะครับเล็กๆนะครับสองห้องนะครับมีเตียงสองชั้นดินที่ติดตามตัวเขาตลอดนะครับแล้วจากนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นห้องที่ สตาลินก็จะใช้เป็นห้องทำงานนะครับมีโต๊ะทำงานมีเก้าอี้สองตัวอีกเช่นเดียวกันสำหรับคนที่มาพบเขาและเวลาที่เขาเหนื่อยเขาก็จะนอนลงไปเลยในบนเตียงนี้เขาก็จะไม่ไปห้องนอนเขานะครับแล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับห้องน้ำนั่นแหละนะครับมีชักโครกนะครับทันสมัยกดปุ่มได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วห้องนี้เนี่ยนะครับเอ่อก็จะเป็นทั้งห้องทำงานและก็ห้องนอนของเอ่อสตาลินอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นห้องสุดท้ายปลายโบกี้นะครับทำเป็นห้องประชุมนะครับเวลาที่เขาจะเรียกประชุมเสนาธิการเลขาธิการเลขาส่วนตัวใครต่อใครก็มาประชุมกันในระหว่างที่รถไฟแล่นถือว่าความลับก็จะไม่รั่วไหลคนที่อยู่เฉพาะในห้องนี้เท่านั้นที่จะได้ยินเรื่องราวที่จะประชุมกันนะครับภูมิใจมากเลยนะครับที่ได้นำเสนอภาพนี้กับท่านผู้ชมทางบ้านของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่เขาอนุญาตให้สื่อต่างชาติเข้ามาถ่ายทำรายการบนโบกี้รถไฟของสตาลินครับ